สวัสดีค่ะไทยนิยมคามสวยนะคะแม่สวยสกลนครนะ โอ้วันนี้คุณแม่สวยก็มีเรื่องดีๆมาแบ่งปันนะคะเช้าเลยนะคะเช้าเลยเช้าวันพุธสีเขียวนะคะเขียวเหนียวซับนะคะเสื้อคุณแม่ใส่เขาเรียกว่าผ้าสะดุ้งเนาะผ้าสะดุ้งช่วงนี้หมดเลยนะคะไม่มีขายนะคะช่วงนี้สงกรานต์คุณแม่ก็มีเสื้อยืดนะคะมีเสื้อยืดเยอะเลยท่านได้แบ่งปันนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะร้อยห้าสิบบาทเลยนะ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ F เสื้อผ้าแล้วนะคะ กำลังมองว่ามีอะไร ติดหมวกตรงนั้น F F F เสื้อผ้าเมื่อคืนนี้คุณแม่ก็ได้ส่งเรียบร้อยแล้วนะคะกราบขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญนะคะที่เมตตาสั่งซื้อเสื้อผ้ากับแม่สวยตลอดมานะคะ ไม่ว่าท่านจะ F สินสินค้าตัวไหนท่านได้ใส่ผ้าไทยที่สุดสวยแน่นอนนะคะเพราะว่าผ้าร้านคุณแม่จะเป็นผ้าทอมือทั้งหมดเลยนะถ้าไม่ใช่ทอมือคุณแม่ก็จะบอกว่าอันนี้ไม่ใช่ผ้าทอมือนะไม่ใช่ผ้าของดีสกลนครนะแต่ถ้าสมมติว่าที่คุณแม่ยกไม่ได้พูดอะไรก็คือนั่นแหละคือของดีจังหวัดสกลนครใส่เข้าไปแล้วปุ๊บ โอ้ท่านจะสวยสง่างามเลยนะคะราคาโปรโมชั่นถูกมากถูกราคาต่ำกว่าต้นทุน ตัวนี้เป็นสีตะกอลายลูกแก้วนะคะ สีตะกอลายลูกแก้วค่ะอย่างดีเลย ขายเฉพาะผ้ายังไม่ได้ตัดเสื้อคุณแม่ขายสามร้อยเก้าสิบแล้ว แต่วันนี้คุณแม่ตัดเสื้อท่านพร้อมใส่เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมใส่เรียบร้อยแล้วนะคะตัวละสองร้อยเก้าสิบอกสี่สิบหก ไม่ได้กำไรไม่ต้องพูดถึงเลยขาดทุนนะคะแต่ว่าอยากขายให้นะคะ อกสี่สิบหกนะคะ เอฟ ซี ต้อง F ไลน์แล้วก็ส่งไลน์หาคุณแม่เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่งค่ะสามแปดศูนย์สี่สามสามแปดอกสี่สิบหกนะคะ อันนี้สีตะกอทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้อกสี่สิบค่ะ สีตะกอลายลูกแก้วนะคะเพิ่งตัดมาใหม่ๆเลย เพิ่งตัดมาใหม่ๆตอนรับสงกรานต์เลยนะคะค่าส่งครั้งละห้าสิบบาทเท่านั้นเองค่ะ ค่าส่งครั้งละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ อันนี้อกสี่สิบนะคะอกสี่สิบ อกสี่สิบค่ะ อกสี่สิบนะคะ ตัวนี้ก็อกสี่สิบค่ะลายพวกนี้ลายใหม่ๆหมดเลยนะ ราคานี้ต่ำกว่าต้นทุนนะคะเราเย็บเองนะคะเราใช้ผ้าพันคอไปเย็บนะคะ ได้ตัวหนึ่งสวยๆเลยแบบนี้เลยค่ะลายสายฝนสีตะกอลายลูกแก้วนะคะขายได้ร้านไม่สวนไร่เดี๋ยวขายเพราะอยากขายนะขายเอามันขายช่วยชาวบ้านนะคะท่านจะได้ใส่ผ้าไทยที่สวยๆทอมือ งานพ่องานแม่ที่เราทำมานะคะปู่ย่าตายายเราทอมานะคะเป็นบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเรา สร้างคามทอคามมาให้เราได้ใส่สุดสวยนะท่านใส่ไปนะคนจะมองเลยนะมอง ระหว่างใส่ผ้าธรรมดากับผ้า ผ้าไทยทอมือไปเพื่อจะมองเราเป็นจุดเดียวเลยนะคะแล้วถูกแม่เวอร์ก็สวยได้นะคะสวยได้นะคะ สองร้อยเก้าสิบสวยๆเลยนะคะ ที่ห้อยตะรองตองแตงอยู่นั้นสองร้อยเก้าสิบทั้งหมดเลยนะคะโปรโมชั่นตอนนี้เดือนนะคะเดือนจะใกล้เดือนเมษายนนะคะโอ้โหตัวนี้สวยมากนะคะตัวนี้สวยมากสีตะกอลายลูกแก้วไร้สีนะไร้สีเป็น two-tone นะคะสีอ่อนสีเข้มค่ะสีตะกอแล้วมียอยตองแตงนะคะสัมผัสให้เราได้ใส่สวยๆกันสำคัญที่สุดใส่แล้วเย็นเย็นท่านลองมาใส่ผ้าคามของดีจังหวัดสกลนครดูนะคะ จะเย็นมากจะผิวมากสำคัญที่สุดราคาเป๊ะ งามมาก ราคาแบบงามมากนะสองร้อยเก้าสิบค่ะสองร้อยเก้าสิบนะ วันนี้คุณแม่ยกสีตะกอทั้งหมดเลยนะโอ้โหตัวนี้สวยค่ะ เราเราจะตัดใหญ่ตามผ้านะคะอยากได้ผืนนี้แต่ตัวเล็กไม่ได้ได้ตามที่คุณแม่ยกใหญ่ก็ใส่ได้เล็กก็ใส่ได้นะคะอกสี่สิบหกนะคะตัวนี้ อกคุณแม่สามสิบหกหลายท่านบอกว่าอุ้ยอกใหญ่ใส่ไม่ได้ไม่ใช่ค่ะ มันเป็น free size มาอกคุณแม่อกจริงๆคุณแม่อยู่ที่สามสิบหกนะคะ แต่คุณแม่ใส่สี่สิบหกได้เห็นไหมคะ ใส่สี่สิบหกได้สวยนิ่มโอ้ยเย็นสบายใส่เข้าไปเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยเห็นไหมคะ อันนี้คุณแม่ขออนุญาตปากยังไม่แดงนะยังไม่ได้แต้มปากนะยังไม่ได้แต้มปากให้สดใสนะ เนี่ยเห็นไหมคะอกสี่สิบหกใหญ่ก็ใส่ได้เล็กก็ใส่ได้ใส่แล้วจะดูดีนะคะใส่แล้วจะดูดีเขาเรียกว่า อ่าบรรพบุรุษปู่ย่าตายายเราย้อมครามมาส่งต่อต่อลูกต่อหลานให้เราได้มาสัมผัสได้มาใช้กันนะ นี่ค่ะอันนี้อกสี่สิบ ตัวนี้บูยีนนะคะบูยีนกับครามใครดูคลิปคุณแม่แล้ว F เลยค่ะ F มาเลยราคาโปรโมชั่นนะวันนี้คุณแม่ตั้งใจให้นะตั้งใจให้ตั้งใจฝากอยากให้ท่านได้ใช้ของดีจังหวัดสกลนครค่ะ นี่ค่ะโอ้อกสี่สิบตัวนี้เป็นสีไพลนะคะดูที่ค่ะเชิงเนี่ยฟันกว่าจะได้นะคะเอาขามาฟันฟันฟันนะกว่าจะได้มาแต่งให้ท่านเป็นเชิงเป็นยอยเขาเรียกว่าสวยมากนะดีไซน์แบบไกเก๋สเลไรเดอร์แล้วก็ราคาถูกมาก ทอมืออย่างดีลายสายฝนนะช่วงนี้ฝนตกนะตกหนักลายก็จะเยอะตกไม่หนักลายก็จะน้อยค่ะโอเคนะคะ สองร้อยเก้าสิบบาท ขายทำไมอยากขายนะคะขายทำไมอยากขายนี่ฝนตกน้อยฝนตกพอพรำพรำสายฝนน้อยขายเห็นไหมคะสวยงามสวยงามมากนะคะขายหมดแล้วหมดเลยนะคะช่างยุจะไปอยู่ต่างประเทศแล้ว นะก็จะไม่ได้เก็บให้เรานอกจากท่านกลับมา ตัวนี้เป็นผ้าสองตะกอนะคะเป็นผ้าสองตะกอลายสายฝนเหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นผ้าดักแด้นะคะ อ่าสไลด์สไลด์สีนะคะสไลด์สีม่วงนะคะสีมะเหมี่ยวนะใส่แล้วสวยมากใส่แล้วสวยมากเลยสำคัญที่สุดถูกมาก ถูกมากๆเลยนะ นี่ค่ะตัวนี้เป็นสีแดงคลั่งนะ ย้อมจากตัวคลั่งที่อยู่ต้นฉำฉาต้นฉำฉาก็คือต้นจามจุลีหรือบางท่านเอิ้นต้นหมักสำสาเนาะ ข้างก็จะไต่ขึ้นไปเกาะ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  ข้างที่เอาไปฝนมีดนะคะเอาไปแย่ใส่ในปอกมีดเอาจูดไฟแดงๆจิ้มเข้าไปก็จวดเขาเรียกว่าคลั่งนะมีชีวิตนะเป็นพืชหนึ่งที่มีชีวิต ไม่ใช่สัตว์นะเป็นพืชมีชีวิตแต่ว่ามาย้อมคลั่งนี่ค่ะสีแดงคลั่งสวยมาก สวยมากเลยค่ะเป็นผ้าทอมือโอ้ยทอก็จะได้ฟัดอวสันฟัดเป๊ะฟัดเป๊ะฟัดเป๊ะนะพุ่งยืนนะพุ่งยืนสวยมากสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ หรือสายบุญนะคะสายบุญสายบุญอยากไปวัดไปวาอกสามสิบแปดใส่ไปวัดไปวาดีมากสายบุญนะคะสายบุญนะที่จะอุ้ยใส่ไปวัด ชิวๆเย็นสบายไม่ต้องใส่กินละดาใช่ไหมคะใส่กับผ้าไทยโอ้งามมากสองร้อยเก้าสิบค่ะอกตัวนี้สามสิบแปดนะคะ คุณแม่จะยกให้ท่านได้เอฟกันเยอะๆเลยนะโอ้อกตัวนี้สี่สิบสี่ค่ะ อกสี่สิบสี่ลายสายฝนค่ะตัวนี้จะออกโทนม่วงมะเหมี่ยวเลยนะดูไกลๆเป็นคลามนะคะเป็นคลามมะเหมี่ยวย้อมเปลือกฝางนะ ย้อมเปลือกฝางก็ออกมาเป็นโทนมะเหมี่ยวสวยมาก <coughs> ตัวนี้ก็เหมือนกันนะอกสี่สิบ ตัดมาเยอะเลยเห็นไหมเป็นคลามนะคะเชิงชายเป็นคลามสวยค่ะสวยมาก ใส่ดีมากนะคะใส่แล้วไม่ร้อนนะ สองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเอง เอฟ เยอะๆนะคะ เอฟ ฝากคนที่เรารักฝากคนที่เรารักคุ้มเห็นไหมคะเป็นนักแด้ นิ่มมากอกสี่สิบสี่ทิ้งตัวพลิ้วไหวใส่สบายอกสี่สิบสี่ค่ะสำคัญที่สุดแต่งเชิงแต่งชายให้ท่านใส่ดูแลอลังการท่านใส่ไปนะคะ คนทักเราแต่ตาเขาจะมองเสื้อเราอุ้ยเสื้อทำไมสวยจังนะ อุ้ยคุณสวยไปไหนมา เดี๋ยวใจเดี๋ยวนี้สวยจังเลยนะใส่เสื้อสวยจังนะซื้อที่ไหนซื้อร้านไทยนิยมคามสวยนะ นะคะ วันนี้ เอฟ ซี สายบุญคุณแม่ก็ ขอบพระคุณท่านทุกท่านเลยนะคะ เอฟ สินค้าแม่สวยตลอดมาท่านซื้อแล้วได้บุญค่ะท่านจ่ายเงินมาทุกบาททุกสตางค์ท่านต่อลมหายใจของชาวบ้าน ได้หลายครอบครัวเลยนะ เดี๋ยวนี้เนาะบรรพบุรุษปู่ย่าตายายก็ย้อมครามก็ส่งต่อวิถีชีวิตดีๆกับลูกกับหลานไม่ต้องไปทำงานกรุงเทพแต่เดี๋ยวนี้เศรษฐกิจไม่ดีชาวบ้านก็เดือดร้อนท่านซื้อชิ้นหนึ่งก็ต่อลมหายใจให้กับชาวบ้านคนปลูกครามบ้างคนคนย้อมครามบ้างคนทอครามบ้างอย่างนี้ได้บุญค่ะ ได้บุญ ซื้อแล้วได้บุญท่านอยากทำบุญ ท่านอยากทำบุญมาตรงนี้เลยค่ะ มาตรงนี้เลยมาทำบุญกับเราชาวผ้าคามจังหวัดสกลนคร แถมท่านได้ใช้ของดีด้วย ท่านได้ใช้ของดีราคาถูกนะคะใส่แล้วท่านจะติดใจนะ ใส่แล้วจะติดใจ ใส่แล้วจะสวยมาก อันนี้เป็นคอวีนะคะ นะคะเป็นคอวี อันนี้อกสี่สิบนะคะ ตัวนี้อกสี่สิบค่ะ อกสี่สิบเป็นคอวีนะคะ คอวีใส่ก็สวยค่ะ ท่านใส่ผ้าคามสกลนครขอบอก จะแตกต่างกับเสื้อตัวอื่นนะ ไปซื้อที่ไหนก็ไม่เหมือนซื้อผ้าทอมือของปู่ย่าตายายและของจังหวัดสกลนคร หอมมาก หอมคามมาก นะคะ สี่สิบสี่พ่อแม่ พ่อแม่พี่น้อง งามหลายตัวนี้เป็นสีตะกอ ย้อมเปลือกฝางนะคะ ย้อมเปลือกฝางนะคะ เนี่ยสวยมาก สวยมากเลยนะคะ เป็นสีชมพูโทนมะเหมี่ยวค่ะสสตรีสตรีนะคะ สตรีก็จะเป็นสีม่วงใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เป็นสีตะกอนะคะ ลายลูกแก้วนะคะ งามมากเลยนะคะ งามมากๆเลยนะคะ งามมากๆเลยนะ ตัวนี้ก็อกสี่สิบ อันนี้เป็นคอวีนะคะจะคนละคอกับที่คุณแม่ใส่ คุณแม่ใส่ก็จะเป็นคอกลมค่ะ ตัวนี้จะเป็นคอวีค่ะ เป็นคอวีนะ เป็นคอวีแต่สำคัญที่สุดสีตะกอทั้งหมดเลยนะ สีตะกอทั้งหมดเลยนะ จะมีคอวีแล้วก็คอกลมนะ เห็นไหมคะ สวยมาก ข้างนี้หมักคนเรียบร้อย อกสี่สิบสองค่ะตัวนี้ แต่คุณแม่ไม่ได้ติดรหัสเนาะ ท่าน เอฟ ไลน์ส่งมาให้แม่ คุณแม่อยากได้ผ้าตัวนี้สองร้อยเก้าสิบได้เลยค่ะ คุณแม่สวยจัดให้ คุณแม่สวยจัดให้นะคะ นี่ค่ะ ใช้ผ้าพันคอนะคะ ใช้ผ้าพันคอ ผ้าพันคอเราขายผืนหนึ่งสามร้อยเก้าสิบ แต่เนี่ยไปตัดแล้วทำไมขายสองร้อยเก้าสิบ ระบายช่วยชาวบ้านค่ะ ระบายของช่วยชาวบ้าน เลี้ยงช่างด้วย ช่างไม่มีงานทำเราตัดออกมาขายถูก เอฟ ซี จะได้ เอฟ เยอะๆ ชาวบ้านจะได้มีงานทำเยอะๆ เห็นไหมคะ ได้บุญมากเลยนะ ได้บุญมากเลยค่ะ ตัวนี้อกสี่สิบสี่ค่ะ เป็นคอวีนะคะ อกสี่สิบสี่เป็นคอวี สวยงามมากๆเลยนะ สวยที่สุดเลยนะ โอ้ตัวนี้สไลด์สีเขียวหยกเห็นไหมคะ โอ้สีสายรุ้งสวยมาก ถูกมากสวยมากนะคะ เป็นสีสายรุ้งนะ เป็นสีสายรุ้งถูกมากสวยมาก ดีมากๆเลยนะ ถูกมากสวยมากดีมากๆเลย ราคาก็ดีมากๆสองร้อยเก้าสิบ สี่ตะกอลายลูกแก้วค่ะ อกสี่สิบสี่ค่ะเข้ามาอยู่ขบวนการคอกลมแล้วนะคะ อกสี่สิบสี่ค่ะ ลายเกล็ดหวายนะคะสี่ตะกอลายเกล็ดหวายเห็นไหมคะสวยมาก สวยมากเลยนะคะงามใส่แล้วตะลึงนะ ใส่แล้วจะตะลึงนะคะทำไมถึงสวยอย่างนี้นะคะซื้อที่ไหนซื้อร้านแม่สวยร้านไทยนิยมคามสวยค่ะ อกสี่สิบสี่ค่ะ สายฝนสองตะกอนะคะตัวนี้ เป็นคอวีค่ะเป็นคอวีใครชอบคอวีใส่คอวีใครชอบคอกลมใส่คอกลมนะคะ โอ้ตัวนี้คลามสี่สิบหกนะคะคลามบูยีนค่ะ สวยไหมคะสวยมากเลยดูเชิงค่ะดูเชิงโอ้โหสวยแบบคนตัดก็ดีไซน์เลิศ ช่างยุนะคะตัดดีไซน์เลิศ แล้วถูกเลิศนะสองร้อยเก้าสิบนะคะ แต่หน้าร้านคุณแม่ขายสี่ร้อยเก้าสิบนะคะ หน้าร้านคุณแม่ขายสี่ร้อยเก้าสิบนะคะดูค่ะ ลายขนมชั้น ลายขนมชั้นหมี่ขั้นอ่ะ เราก็เอามาดีไซน์แบบให้เป็นเสื้อท่านได้ใส่นะคะหลากหลายนะคะเห็นไหมคะผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่เราก็ทำได้นะคะ โอ้โหคุณแม่ลืมไปคุณแม่ลืมของดีราคาถูกนะ เอาเลยค่ะมากัน สวยมากเป็นผ้าขม้า เป็นผ้าขม้าอย่างดีคุณแม่ขายท่านถูกสุด ตัวละร้อยเก้าสิบบาทโอ้โห ได้ทุนไหม ไม่ต้องพูดถึงเลย เป็นผ้าทอมือนะคะผ้าขม้าทอมืออย่างดี อันนี้อกสี่สิบสองค่ะร้อยเก้าสิบบาทพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ดูค่ะ สำคัญที่สุดราคาแพงมาก ราคาแพงมากค่ะร้อยเก้าสิบ อกสี่สิบสองค่ะ อกสี่สิบสองลายเดียวกันเลย อกสี่สิบสอง อกสี่สิบสอง อ่าสีก็จะแตกต่างกันอยู่นะคะ สีก็จะแตกต่างกันอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ย อกสี่สิบสองหมดเลย ทำไมได้แต่อกสี่สิบสองเพราะว่า เพราะว่าผ้าขม้าเท่ากันแต่สามแปดสามหกก็ใส่ได้ ร้อยเก้าสิบบาทโอ้โหแบบ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ยถูกมาก พ่อแม่พี่น้องคะ ถูกจน ถูกจนแบบ อยู่ใกล้ใครไม่ได้เลยเขาบอกว่าร้านแม่สวยเนี่ย ขายของถูกได้ยังไงนะ ทำไมขายถูกจังนะตัดราคาร้านอื่นเขาไหม อันนี้อกสี่สิบค่ะ ตัดราคาร้านอื่นเขาไหมไม่ ถ้าเราทำอะไรที่มันดีแล้วเราไม่ต้องมาก เราไม่ต้องคิดเยอะมาเลยไปตัดราคาคนอื่นต่างคนต่างมีความคิดของตัวเองนะอย่างแม่สวยมีความคิดเหมือนกับเราไป เขาเรียกว่าช่วยนะ เคยได้สตรีดีเด่นมาสองสามสมัยต่อกันแล้ว สตรีดีเด่น สาขาแรกคือพัฒนาชุมชน สาขาที่สองก็สร้างประโยชน์ให้กับ ประโยชน์ให้กับส่วนรวมนะคะนี่แหละคุณแม่ให้ด้วยใจนะให้ด้วยใจนะ เห็นไหมคะ โอ้ยใครจะซื้อได้ถูกสำนี้นะคะแล้วมันสวยด้วยนะคะอกสี่สิบสองคุณแม่อกสามสิบหกเองก็ใส่ได้ อกใหญ่ๆก็ใส่ได้ซื้อไปฝากคนที่เรารัก สำคัญที่สุดเป็นผ้าทอมือนะคะ เป็นผ้าทอมือนะคะขอบอกเห็นไหมคะ เป็นผ้าทอมือ เป็นผ้าทอมือขอบอก สวยค่ะสวยมาก เป็นผ้าทอมือนะคะขอบอกเอาไปใส่เป็นเซตโอ้โหไม่อยากพูดว่ามันจะสวยขนาดไหน ใส่เป็นเซตนะคะใส่เป็นเซตลำ งามดังจ้า นี่ดังเทวี คุณแม่ร้องเพลงนี้ไม่ค่อยเป็นนะ งามดังจ้ามณี ดังกับเทวีของจังหวัดสกลนครเลยนะคะเห็นไหมคะ ร้อยเก้าสิบบาทท่านว่าสวยไหมคะสวยมาก นะ เอฟ นะคะ เอฟ นะคะคุณแม่อยากตัดเยอะๆไปให้นางรำใส่รำจังเลย อยากให้นางรำไปใส่รำจังเลยเออไอเดียดีนะเนี่ย เอาไปให้นางรำใส่รำ ใส่รำ ให้นางรำใส่รำ ตึง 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 ตึงสำหรับคลิปนี้นะคะเสื้อราคาโปรโมชั่นขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะชอบพื้นไหนลายไหนนะคะให้ท่านแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยศูนย์ แปด หนึ่งค่ะสาม แปด ศูนย์ สี่ สาม สาม แปดแม่สวยสกลนครนะคะถ้าขาแม่นะ ถ้าสิ่งไหนที่แม่สวยพูดอะไรหรือกระทำสิ่งใดโดยทำให้ท่านขุ่นข้องหมองใจอะไรหรือท่านอาจจะน้อยใจว่าคุณแม่ไม่จัดของให้ต้องคอยให้อภัยคุณแม่นะคะเพราะคุณแม่อยู่กับคุณพ่อสองคนจัดกันสองคนกราบขอบพระคุณและก็กราบสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกท่านค่ะขอให้ท่านมีโชคร่างกายแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ